เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Teeri ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมแล้วก็สลับ Teeri ของผมเองนะ เกมนี้ Teeri ก็หลุดมาใน rank นะครับ ก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่ามันจะโหดขนาดไหนนะ โอเค ผมก็ไปลองเล่นมาแบบพอสมควรแล้วนะ พอที่จะเล่นช่ำแล้วนะครับ โอเคครับ ก็มาดูกันเลยครับในตัว rank นะว่า ตัวมันจะมีประโยชน์ไหมนะครับ เหมือนที่ทุกคนพูดกันหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวพยายามช่วยเพื่อนครับ ปาไป เกมนี้ก็อัพเป็น skill 2นำนะครับสำหรับ Teeri นะ แนะนำให้อัพ skill 2นำนะครับ เพราะว่า skill 2เนี่ยมันสามารถโจมตีเป็นทะลุได้นะครับ มันจะ เหมาะแก่การแบบให้ Teeri ยืน kite มากกว่านะครับ kite สบายนะ เพราะมันทะลุแบบกระเด็นโดนหลายตัวนะครับ มันจะสามารถทะลุผ่านได้หลายๆตัวเลยนะครับ เมื่อศัตรูแบบยืนซ้อนกัน 5 ตัวอย่างเงี้ย มันก็จะทะลุไป 5 ตัวเลยนะครับ ระยะทางก็จะเพิ่มไปด้วยนะ โอเค ส่วนสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 1,740 Subscribe แล้วนะครับ ก็ ขอบคุณกันมากๆเลยนะครับ ที่มาติดตามกันนะครับ โอเค ช่วยๆกันหน่อยนะ จะถึง 2,000 Subscribe แล้วนะครับ โอเค ก็มาต่อกันเลยครับ ไอเทมก็จะออกตามนี้เลยนะครับ รูนก็จะเป็นทางด้านเลดนะครับ โอเค ตีไป ตีไป เอาดีสวย มาดิ อย่าไปกลัวครับ ตีไปเลยครับ ช่วงต้นเกมนะ skill 1 Teeri นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ มันสามารถดูดเลือดได้นะครับ เดี๋ยวไขไปก่อน โอเค มันสามารถดูดเลือดได้นะ ก็เหมาะแก่การทำให้ Teeri เนี่ยยืนเลนได้ง่ายมากนะครับ เห็นปะ เมื่อจ่าย skill 1มันจะดูดเลือดได้นะครับ นี่แหละครับคือข้อดีอย่างหนึ่งนะสำหรับ Teeri นะครับ นี่ไง โอเค ถือว่าเดินเกมมาดีครับเกมนี้ Teeri มันก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะพึ่งแท้งพอสมควรเลยนะ flicker ก่อนจังหวะนี้ไปแล้ว skill 2วิ่งโดน slow แย่ละ มาต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นฮีโร่ที่ขาตายนะครับ แต่เรื่อง damage เนี่ยคือไว้ใจ Teeri ได้เลยนะครับ เรื่อง damage แบบจ่ายแบบดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถจ่าย damage ตัวหลายๆตัวพร้อมๆกันได้นะครับ ยิ่ง late game ตัวมันอันตรายมากเลยนะ ถ้าเดินซ้อนๆกันแบบโดน Teeri ตีแป๊บเดียวก็ตายนะ ตายหมู่เลยนะ ถ้าแบบมีตัวชงให้ Teeri แบบเป็นหมู่อย่างเงี้ย อย่างเช่นโอมาหรือเทนอย่างเงี้ยหรือมีน่านะครับ ก็จะเหมาะมากๆนะครับสำหรับ Teeri นะ ตัวที่สามารถเซต CC ให้ Teeri เล่นแบบโจมตีได้หลายตัวเนี่ย จะเหมาะกับ Teeri มากนะครับ โอเค ก็แนะนำไปเล่นกับตัวแบบ CC แน่นๆนะครับ อย่างเช่นพวก mage ที่ CC แน่นๆ หรือ roam CC แน่นๆนะครับโดนล้วงว่ะ ไม่น่ารอดครับ โดนไปหลายตัวแล้ว โอ้โห แต่ Teeri จะแพ้พวกตัวระยะแบบเข้าใกล้ตัวไวๆนะครับ อย่างเช่นอ้อยหรือฟอเรนนะครับ หรือพวก assassin หลายๆตัวนะที่มันเข้าตัว Teeri ไวๆนะครับ จะแพ้มากๆเลยนะ เป็นตัวที่อาศัยเพื่อนนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ แต่ถ้าใครยืนดีๆก็โหดเหมือนกันนะครับ ถ้าแบบฟาร์มจนเกิดนะ ตัวมันต้องพึ่งของนะครับ ระดับหนึ่งเลยนะ โอเค ได้ป้อมล่างแล้ว เราก็มาถ่ายป้อมกลางกันต่อนะครับ มีตัวอะไรก็ฟาร์มไปครับ ยิ่งมีปูอยู่เลนกลางเนี่ย ก็จะ เพิ่มแบบอัตราในการใช้ตังค์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถเก็บตังค์ให้รวยไวมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามีคีย์เพิ่มมาอีกตัวนะ ดูไปดูมาแบบนับวันนับวันยิ่งจะเหมือน LOL ไปใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค ก็เป็นเสน่ห์ของเกม ROV อีกอย่างหนึ่งนะครับ
This is a great story. Can I stick around?
เดี๋ยวตีไปครับ พยายามแบบตีใส่คีปตัวหน้านะ มันจะเด้งไปตัวข้างหลังนะ เห็นปะ เดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้านชารอนเลยนะครับ เพราะว่าตัวหนาเขาเยอะนะเกมนี้เลยจำเป็นต้องออกชารอนนะครับ จริงๆก็แนะนำให้ออกทุกเกมนะครับ เพราะว่ากดแรงเนี่ยมันต้องเจอแบบตัวหนาๆอยู่แล้วนะครับ โอเค ปา ulti ไป น่าจะโดนเลนบนนะครับ ปาต่อๆไปนะ ช่วงต้นเกม ulti ของ Teeri จะแรงมากนะครับ โดนไปครึ่งหลอดแล้ว เหมาะแก่การใช้ต่อต้นเกมมากๆเลยนะ แต่ late game ก็จะเบานะครับ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ พอแบบเอาไว้ปิดสกอร์ได้นะครับสำหรับ ulti นะ ส่วนมากจะพึ่งจาก skill 2นะครับ แล้วก็ passive นะครับ ที่ทำให้ Teeri เนี่ยโจมตีแรงขึ้นนะครับ เมื่อเราโจมตี3เป้าหมาย นะครับ มันจะเหมือนเก็บ stack อะครับ เมื่อโจมตีโดน3เป้าหมายแล้ว passive ของ Teeri จะทำงานนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นกงจักรสีรุ้งนะ จะทำให้ Teeri ตีโบนัส damage นะครับ
Story will it be?
ปา ulti ไป เขาพยายามดันป้อมเรานะครับ เดี๋ยวเราก็วิ่งไปกันเลย ส่วน skill 2ก็จะมีข้อดีมากๆเลยนะ คือสามารถวิ่งเร็วได้ 70% นะครับ นี่นะครับคือข้อดีนะครับ แต่มันก็จะความเร็วก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นแค่จังหวะแรกเท่านั้นนะครับ ที่วิ่ง 70% นะ ความเร็วก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเลิกทำงานนะครับ ตัวมันก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าแบบเล่นกับเพื่อนร่วมทีมดีๆเนี่ย คือเหมาะแก่การแบบเล่นมากๆนะ เป็น carry อีกตัวหนึ่งที่เหมาะ ที่จะหยิบมากๆนะครับ ในการ จ่าย damage นะ โอเค เนี่ยเห็นไหมตีไป ถ้าเกมนำเนี่ยมันจะโหดมากเลยนะ เอาลงยากนะครับตัวนี้ ยังไงจ่ายไปจ่ายไปสวย เอาเป้าเทล ก็ถือว่าเดินเกมมาไม่แย่นะ นี่ไง ตีไป ทะลุหลังได้ครับ เนี่ย สามารถตีโดนเทลได้นะ ถ้าเราแบบ ถ้าเทลแบบไปยืนหลังป้อมนะ แต่มันยืนเอียงไง มันรู้วิธีการแก้นะครับ ถ้าสำหรับใครที่แบบยังไม่รู้เนี่ย มันจะแบบ โดนทีรี่ต่อได้ฟรีๆเลยนะ แต่ถ้าไปยืนหลังป้อมตรงๆเนี่ย จะโดนทีรี่ตีฟรีระยะไกลได้เลยนะครับ แต่เทลมันรู้ไง มันเลยแบบยืนเฉียงออกจากป้อมนะครับ ถ้ามันยืนหลังป้อมเนี่ย บอกเลย ไม่รอดจากทีรี่แน่นอนครับ ตัวแบบยิ่งฝั่งเขามาซ้อนกันเยอะๆเนี่ย มันยิ่งสามารถกระโดน กระเด็นใส่ศัตรูได้นะครับ กระเด็นใส่ตัวหลังได้นะ แบบเป็นตัวที่แบบยืนไขแล้วล้วงหลังได้สบายๆ คล้ายๆสลิมนะครับ แต่ ระยะไกลกว่าสลิมนะครับ สลิมเนี่ยโจมตี3ครั้งมันจะตีทะลุใช่ไหม แล้วก็เพิ่มสกอร์นะครับ แต่ไอเนี่ยมันจะแบบตีทะลุไปเลยนะครับ ถ้ามีใครเดินซ้อนกันมาเยอะๆนะ เนี่ยเห็นไหม ยิ่งแรดเดินมาใกล้ๆคีปก็ทะลุใส่แรดนะครับ ก็เจ็บนะครับ นี่คือข้อดีนะ มันเป็นตัวตีระยะไกลมากนะครับ ในการโจมตีปกตินะ เป็นแครี่ตัวแรกเลยก็ว่าได้ที่โจมตีปกติไกลมากๆในเกมนะครับ โอเค ยังไง ตีเนี่ยทะลุถึงตัวหลังได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปไกลนะ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้นะครับ ก็ถึงเหมือนกันนะ เนี่ย ยังไงไล่เลย เราไม่กลัวนะครับ เดี๋ยว อย่าเพิ่งไล่ตามสวนนะครับ เขาอาจจะสวนเราได้นะ เล่นดูแบบดีๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ โอเค ได้ทางกรงเล็บแล้ว เนี่ยเป็นไอเทมพีคเลยนะ แบบที่จะทำให้ทีรี่แบบจ่าย damage ได้รวดเร็วเนี่ย เป็นไอเทมที่น่ากลัวมากๆเลยนะสำหรับทีรี่นะครับ ลองเอาไปเล่นดูนะครับ จ่าย damage ยับๆบอกเลย เนี่ยโคตรแรง เปิด ulti ตอดไปแล้วกัน เนี่ยเริ่มไม่เจ็บแล้วนะ late game ก็จะเริ่มไม่มีประโยชน์แล้ว ulti ได้แค่สกิดสกิดครับ แต่ตีแท้งละลายแท้งแป๊บเดียวครับ flicker เข้าพุ่มมาไคเอาดิ พยายามกด skill 2นะครับ รอ skill 2ก่อนเข้าไปโจมตีนะ เราจะได้ไม่เอาตัวเข้าไปแลกเยอะนะครับ นี่ไงตีไป ตีไปเข้าล้วงเราไม่ตายหรอกครับ เรามีเลือดนะ โอเค เราออกขวานมาด้วยไงเกมนี้ เดี๋ยวพยายามกด skill 2ในการโจมตีนะครับ อย่าโจมตีปกตินะ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ อย่าโจมตีเมื่อไม่มี skill 2นะ เพราะว่ามันจะระยะสั้นกว่า skill 2นะครับ ซึ่งมันจะส่งผลให้ Teeri เนี่ยเอาตัวเข้าไปแลกศัตรูเกินไปนะครับ หรือเอาตัวเข้าไปใกล้นะ แล้วก็เวเลนมันก็จะมีจังหวะในการแบบ จ้ำเรานะครับ เวนอมใส่เรานะ เราก็จะพลาดได้ง่ายๆเลยนะครับ เหมือนจังหวะเมื่อกี้เนี่ย ถ้าแบบเขาไม่ล้วงผมจะไม่ตีปกตินะ ผมมาใช้ skill ตีนะ เมื่อฝั่งศัตรูระยะไกลนะ แต่ถ้า skill หมดเนี่ยก็ตีปกติไปครับ เมื่อเขามาล้วงนะ โอเค ละเอียดไม่ละเอียดไม่รู้นะครับ แต่ก็เล่นให้ดูเป็นแนวทางนะครับ หรือว่าใครจะมองมุมมองใครต่างกันนะครับ มันแล้วแต่ skill play ด้วยนะ หรือทักษะการเล่นนะครับ หรือความรู้ในการฟาร์มนะครับ โอเค ผมแบบแท็กไง โอเค ตีไป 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 skill หมดก็ตีได้ครับ โอเค สวย พยายามฟาร์มแบบ creep เล็กในป่าเรานะครับ จะทำให้ carry ทุกตัวเนี่ยเกิดไวมากๆเลยนะครับ เนี่ยก็เป็น trick อีก trick หนึ่งนะ หรือเขาเรียกว่าการเร่งฟาร์มนั่นเองนะครับ นี่ ฟาร์มไปเลยครับ เพราะว่ามัน late แล้ว เอาให้หมดเลย เอาได้ก็เอานะ รีบหาตังค์ให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเจาะก่อนเราตีแบบแทงไม่ค่อยเข้านะ เลยต้องการ Morning Star นะครับ มาตีไป ตีไป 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 มาดิ ตีไป ตีไป เห็นปะทะลุ ทะลุ แรงมากเลยนะ ตัวมันก็น่ากลัวนะครับ ถ้าใครเล่นเป็นนะ โอเค ถ้าเจอแบบพวกแท้งหนาๆหยิบมาเลย ตัวเนี้ยเหมาะมาก ถ้าหลุดแบนก็หยิบมาเลย แบนกันยับๆเลยนะครับช่วงนี้ แลนมันน่าจะกลับแล้วนะ แลนมันกลับไปแล้วอ่ะ เราก็ทำเวฟขึ้นไปก่อนนะครับ ขยันขันแข็งเหลือเกิน โอเคครับ ปา ulti ต่อไป ไม่โดน เดี๋ยวรอ ulti กลับย้อนมา นี่ไง โดนอยู่นะ เรายังมี skill นะ เอา skill หมด นี่ไง kite ไปเลยครับ เรามันทะลุถึงตัวหลังได้อยู่แล้ว นี่ไง kite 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 โอเค สวย ทำดีครับทำดีครับเกมนี้ก็ถือว่าเดินเกมมาดีนะ เนี่ยมันดูดเลือดได้อยู่แล้วครับมันดูดเลือดแรงอยู่แล้วนะ หรือใครอยากออกไอเทมดูดเลือดมาหรือ โบอสลอตเตอร์ก็ได้นะครับหรือ The Beat นะก็เหมาะนะครับ มันแล้วแต่สถานการณ์เกมนะครับแต่อันนี้มันเจอแท้งเยอะผมเลยแบบต้องการแบบ damage ละลายแท้งไวๆนะครับ เหมือนเมื่อกี้โดนละลายแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ เอาไม่มีใครตีบ้านเลยเหรอเพื่อน นี่ไงพยายามตีชิ่งคีปไปนะครับชิ่งคีปไปโดนคนนะ เพื่อนแทงให้หน่อยสิจะเอาบ้านน่ะ เข้าไปเข้าไปไม่อันติ ถ้าไม่มีใครตีบ้านเราตีนะคีปเข้านะตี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 บ้านโอ้โหโดนตันแย่แล้วโอ้โห รอดูเพื่อนนะครับว่าเพื่อนจะจบบ้านไหม ไม่ตีบ้านอ่ะโอ้ เน้นคนนะเนี่ยดูทรงนะว่าละ ไม่ตีบ้านกันอยากจะเอาคนเงี้ยเดี๋ยวโดนพีคแย่นะบอกเลย ตีบ้านเออเพื่อน โอ้จะบ้าตายเพื่อนไม่ตีบ้าน ตีบ้านเธอ โอ้ บ้านเอาบ้านก่อน เอาคนก่อนตามไป ไม่ตีบ้าน โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน โอเคครับเกมนี้ผมก็ได้เป็นทางด้าน MVP นะครับทุกคน 1,200 โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน